สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคลิปดีๆจากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะมีเทคนิคการปลูกมะพร้าว เราจะมีเทคนิคว่าปลูกยังไงให้ได้ต้นเตี้ย ลูกดก และที่สำคัญเราได้กินน้ำหอมหวาน เรามาดูวิธีและขั้นตอนการปลูกมะพร้าวต้นเตี้ย ติดตามชมเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี มูลวัวนะครับ อ่ามูลวัว เกลือแกงครับ ก็หาซื้อตามท้องตลาดนะครับ ไม่แพงครับถุงสิบบาทครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ผมจะใช้ ก็คือฟางข้าวนะครับ ในพื้นที่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีฟางข้าวนะครับก็จะใช้เป็นพวกปุ๋ยมะพร้าวก็ได้นะครับ ก็หาวัสดุที่มันมีอยู่ในพื้นที่มาใช้นะครับ ครับ ครับเราก็จะใช้มูลวัวนะครับผสมดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ รองที่ก้นหลุมแต่ว่าทีนี้เนี่ย เพราะว่ารากมะพร้าวนะครับเป็นรากที่ เวลาเขาเจริญเนี่ย เขาจะแผ่ ด้านข้างครับเพราะฉะนั้น ใช้การผสมนะครับ โอเคจะผสมนะครับคลุกเคล้านะครับกับดิน ที่เราขุดขึ้นมานะครับ ครับผมคลุกเคล้า แล้วเราก็จะฟางที่เราเตรียมไว้นะครับ รองไว้ที่ก้นหลุมนะครับ จุดประสงค์ของการใช้ฟางข้าวเพราะว่า จะทำให้ มีการกักเก็บ ความชื้นไว้ข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นระยะเวลาผ่านไปก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักนะครับ โอเค ครับเราก็จะใช้เกลือนะครับโรยนะครับสองกำมือนะครับ โรยรองก้นหลุมไว้นะครับ เพราะว่า ปกติธรรมชาติของมะพร้าวเนี่ยกับจะชอบน้ำกร่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็จำลอง เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่พื้นที่ของเชียงใหม่นะครับ นะฮะ กบเกลือแบบบางๆนะครับ ครับผม แล้วก็ การปลูกมะพร้าวนะครับ เทคนิคของมันก็คือว่า สังเกตตรงนี้ฮะมะพร้าวจะแทงรากออกจากลูกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่า ปลูกแบบเอียง นะครับเพื่อให้รากออกจาก ลูกมะพร้าวเร็วที่สุด นะครับ เพื่อการเจริญเติบโตของมะพร้าวที่ดีนะมะพร้าวนะครับ เราจะวางมะพร้าวโดยที่ว่า แบบเอียง นะครับโดยที่จะหัน มะพร้าวไปทางทิศตะวันออกวิธีนี้นะครับจะทำให้ โคนของมะพร้าวเนี่ยใหญ่นะครับโคนมะพร้าวใหญ่เนี่ยจะทำให้ต้นเตี้ย นะครับแล้วก็ มะพร้าวที่เราปลูกเนี่ยใช้เวลาสองปี นะครับ ก็จะแทงจันทร์ออกมา พร้อมที่จะ ติด ลูกออกผลนะครับ เราจะไม่ ไม่กลบดิน หมดนะครับ เราจะเหลือประมาณนี้เพราะว่า จะให้แสง กระทบตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นการกระตุ้นให้รากทำงานดีนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ฟาง ฟางกบรอบๆนะครับเพราะว่า จะช่วยลด การคายน้ำ นะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน ก็สำหรับเทคนิคการปลูกมะพร้าวนะครับ ให้ต้นเตี้ยและลูกดก สามารถนำไปใช้แบบง่ายๆลองดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ